สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก wallet เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแจก wallet อ่ะ ก็แจกทุกวันนะ เมื่อเช้าก็เพิ่งแจกไป แต่ว่าเมื่อเช้าหลายคนระบบไม่แจ้ง เป็น คือระบบไม่แจ้งอ่ะ เป็นปัญหาหลักของ ของยูทูบเบอร์หลายท่าน เอ่อ พอระบบไม่แจ้ง การค้นหามันก็น้อยขึ้น พอระบบไม่แจ้ง ประสิทธิภาพในการแสดงผลก็ลดน้อยลง ทำให้คนเห็นคลิปเราน้อยลง คือคลิปแจก wallet อ่ะ นุ่นไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่า ห้าสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย คนน่ะเขาได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้คลิปที่ เอ่อ สอนหาเงินน่ะ คลิปที่แบบกดโหลดแอปปุ๊บก็ถอนได้เลยอ่ะ อันนี้ระบบมันไม่แจ้ง ก็ ก็รู้สึกว่า ทำไมมันไม่แจ้ง <laughs> คือจริงๆอ่ะอยากให้แจ้งเตือนทุกคลิปนะ เพราะว่าตอนหลังเนี้ยจะหาแอปแบบนี้มาลงให้บ่อยขึ้น เพราะว่าเข้าใจว่าหลายคนอ่ะมารับ wallet แล้วไม่ทัน ก็อยากได้ wallet ฟรี ก็เลยพยายามหาแอปแบบนี้มาลงให้ เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเรารับ wallet ไม่ทัน เราก็ยังไปได้เงินฟรีจากแอปนั้นอีก ถูกปะ อย่างเมื่อตอนบ่ายตอนเย็นๆน่ะมีน้องวินวิน เอ่อ วินสามวินอ่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้ คือน้องเขาก็บอกว่าเขาชอบนะ เพราะว่าเขามีเบอร์ wallet สี่เบอร์ พอเวลาลงแอปแบบเนี้ยเขาจะได้เลยนะ วันละสี่บาท อันนี้แค่เฉพาะช่องนี้นะ แน่นอนเราไม่ได้ติดตามช่องใดช่องหนึ่งแค่ช่องเดียว อย่างน้อยๆนะที่เรากดติดตามก็ห้าช่อง แล้วถ้าช่องเหล่านั้นเขาหามาลงให้เราอีกอ่ะ สมมุติว่าเราได้จากช่องเนี้ยบาทหนึ่งอ่ะ เริ่มต้นเลยนะบาทหนึ่ง ช่องนี้หนึ่งบาท ช่องนั้นอีกหนึ่งบาท แล้วไหนจะไปรวมกับที่เราทำจากเว็บจากแอปที่เขาเอามาแนะนำอีกอ่ะ มันก็ได้นะ การหาเงินออนไลน์อ่ะ มัน มัน คือสำหรับคนเริ่มต้นน่ะ เอาจริงๆ อันนี้พี่พูดหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าจะขอพูดอีกรอบนึงนะ คือเราอย่าไปคาดหวังเลย เราอย่าไปคาดหวังเลยว่า เฮ้ย พี่ช่องคนนี้เขาบอกว่าได้เงินวันละพันเว้ย ได้เงินวันละสามร้อยเว้ย ได้เงินวันละห้าร้อยเว้ย เราอย่าคาดหวังว่าจะได้แบบนั้น คำ คำพวกนี้ การคาดหวังพวกนี้พี่ผ่านมาหมดแล้ว พี่ก็เลยรู้ว่ามันไม่มี มันไม่มีอันไหนที่จะได้วันละสี่ร้อยห้าร้อยทุกวันโดยที่ไม่ต้องลงทุน สี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ กว่าเราจะเล่นได้อ่ะ บางแอปก็เป็นปีนะ บางแอปก็ สองสาม เดือน บางแอปเดือนนึงก็ได้ แต่มันไม่ได้นะ มันไม่ได้วันละห้าร้อยวันละพันเหมือนคำ เอ่อ สรรพคุณโอ้อวด เพียงแต่ว่า พี่ก็เข้าใจเขาว่าเขาอาจจะ เป็นแบบว่า เอ้ย วันนี้ก็ได้ถอนเงินจากแอปเนี้ยก็ได้แล้วไง ห้าร้อย ก็ได้พันหนึ่ง มัน แล้ว แล้ว แล้วผมผิดตรงไหน คือเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ แต่พี่ก็พูดตลอดแหละว่า พี่อ่ะเป็นทั้งคนเล่นมาก่อน เป็นทั้งคน เอ่อ ที่แนะนำใครแล้วก็ไม่มีใครสมัครต่อ พี่ก็เลยเข้าใจในคนที่ไม่ชอบการแนะนำ เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย แนะนำไปก็ ก็มันไม่มีคนสมัครต่อไง ไม่รู้จะแนะนำไปทำไม อันเนี้ยพี่ผ่านมาแล้ว พี่ถึงพยายามหาเว็บหาแอปที่มันได้เงินฟรี ได้เงินง่าย โดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ไม่ต้องบอกใครก็ได้เงินเลย ส่วนเว็บหรือแอปที่มันมีค่าคอมอ่ะ พี่ก็บอกตลอดนะว่า เออ อันนี้มันมีค่าคอมนะ แล้วค่าคอมที่ได้มันก็ไม่ได้ไปไหน ค่าคอมที่ได้พี่ก็เอามาแจก เอามาแจกให้สมาชิกคนที่กดติดตาม ให้สมาชิกคนที่ เอ่อ รับชม คือในบางครั้งอ่ะ มันจะมีอยู่คลิปคลิปนึงเมื่อประมาณต้นปีมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด ไม่รู้ว่าเราหลายคนจำได้ไหม มันจะมีคลิปนึงที่พี่จะแจก wallet นี่แหละ แต่ว่าเงินใน wallet มันไม่มี พี่ก็เลยตัดแล้วก็ไปเติมเงินเข้า wallet แล้วก็มาทำคลิปแจกต่อ ก็ ก็อย่างที่พูดตลอดแล้วว่าพี่ก็พยายามแจกให้ได้ทุกวัน มันอาจจะมากจะน้อยมันก็อยู่ในแต่ละวัน จริงอยู่ในบางวันพี่มีรายได้ สองร้อย สามร้อย อย่างเงี้ย แล้วถ้าพี่เอามาแจกหมด วันต่อไปอ่ะพี่จะเอาที่ไหนมาแจก คือถ้าให้ต้อง ถ้าจะให้พี่ต้องแบบ เอาเงินที่พี่ได้จากส่วนอื่นอ่ะ จากการที่ประกอบ ประกอบสัมมาอาชีพอย่างอื่น เอามาลงในตรงนี้หมดทุกวันทุกวัน มันก็ไม่พอ มันก็ไม่ใช่ที่อ่ะ ถูกปะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าการแจก wallet มันน้อยก็ รบกวนทบทวนนิดนึง มัน มัน มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปว่าเขาแบบนั้น ส่วนใครที่ไม่ชอบการหาเงินออนไลน์ที่ว่าเว็บหรือแอปที่ ได้ครั้งละบาทอะ เรารู้สึกว่ามันเสียเวลามันได้น้อย พี่ก็อยากให้เราลองคิดใหม่นะคะว่า มัน มันยากเหรอกับการที่เราต้องไปดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วก็กดถอนเงิน เงินเข้าลบแอปทิ้ง พี่ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ มันก็ง่ายนะ ถ้าเดือนหนึ่งมี สามสิบ แอป เราก็ได้แล้วนะ สามสิบ บาท ถูกปะ ในบางครั้งในบางวันพี่อาจจะลงคลิป อ่า ลงคลิปแบบนั้น สอง อันก็ได้ แล้วก็อาจจะได้วันละ สอง บาทก็ได้ แล้วไหนจะเว็บหรือแอปที่เราทำอีกก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับการหาเงินออนไลน์ มันอยู่ที่ความพยายามของเรานะคะ อ่ะ ประมาณนี้รายละเอียดลงไว้ให้ที่ใต้ อ่า ข้างๆคลิปแล้วก็มัวแต่คุยเรื่องอื่นก็ ไม่ได้คุยเรื่องเรื่องคลิปไม่แจ้งเลย คือเมื่อวานนี้มันมีน้องคนนึงเขาคอมเมนต์มานะ เรื่องที่แบบว่าระบบมันไม่แจ้งอะ่ะ น้องเขาบอกว่า ให้เลิกกดติดตาม อ่าเลิกเลิกติดตามไปก่อน กดเลิกติดตาม แล้วก็รอสักพักนึง แล้วก็กดติดตามใหม่ในคลิปต่อไปหรือในวันต่อไประบบมันจะแจ้งเตือน อันนี้จริงเท็จประการใด พี่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าของพี่อย่างที่บอกว่าพี่มีหลายเครื่อง พี่ก็กดติดตามเอ่อเหมือนกัน แล้วถึงได้รู้ว่าระบบมันไม่แจ้ง ฉะนั้นแล้วก็ ถ้าใครไม่แจ้งนะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าการแจก wallet พี่จะแจกทุกวันนะ ตอนสามทุ่มหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนเวลาเราก็เข้าไปดูในคลิปเอาว่าจะลงให้ตอนกี่โมง คือที่บอกว่าแจกแบบนี้เพราะว่าเพื่อป้องกันว่าบางคนนะระบบมันไม่ได้แจ้งไง จะได้แบบทันๆกัน ส่วนใครที่ไม่ทันก็รอเว็บฟรีหรือแอปฟรีก็ได้ เดี๋ยวหามาลงให้เรื่อยๆ หรือถ้าชอบกิจกรรมแบบนี้ก็รอโอกาสหน้านะคะ รอในครั้งต่อไปเดี๋ยวก็จะมาแจกให้เหมือนเดิม แจกฟรีแจกทุกวัน แจกจนกว่าจะ เบื่อกันไปข้างนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ